สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนหลังบ้านครับ ช่วงเช้าๆ ตอนนี้มีแสงแดดอุ่นๆส่องมาแล้วครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันเสาร์ครับ <laughs> นึกวันนานนะครับ วันเสาร์ที่ 29 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 07 นาฬิกา 07 นาทีครับ พอดีพอดีเลยครับ เพราะว่าวันหยุดผมตื่นสายครับ บรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ รู้สึกว่าอากาศจะหนาวเหน็บครับ ทุกทีไม่เคยห่มผ้านวมครับ เมื่อคืนต้องไปค้นเอาผ้านวมที่เก็บไว้มาห่มครับ ไม่งั้นก็นอนไม่ได้ครับ รู้สึกว่าหนาวสะท้านมากครับ อาจจะเป็นที่อากาศด้วย แล้วก็ด้วยอายุอานามของเราด้วยครับ เข้าสู่หน้าหนาวอากาศก็เปลี่ยนแปลงครับ จากร้อนมาสู่หนาว สุขภาพร่างกายก็ถ้าไม่ดูแลรักษาให้ดีก็อาจจะย่ำแย่ครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าจะมีน้ำมูกครับ สูดน้ำมูกครับ <laughs> รู้สึกว่าจะมีน้ำมูกไหลครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของหน้าหนาวครับ สมัยที่ผมเป็นเด็กอยู่ตามแถวอีสานครับ ถ้าหน้าหนาวทีเด็กๆครับ โดยเฉพาะเด็กที่วัยกำลังซนหรือเด็กตัวเล็กๆครับ ก็จะมีน้ำมูกไหลเกอะกังตามหน้าตามตาครับ แล้วก็ผิวหนังก็จะแตกระแหงครับ ผิวแห้งนั่นแหละครับ แล้วก็ครีมโลชั่นอะไรต่างๆ สมัยนู้น สมัยที่ผมเป็นเด็ก ก็ยังไม่มีแพร่หลายครับ เผลอๆอาจจะไม่มีครับ ในบางพื้นที่ก็จะอยู่กันตามยถากรรมนั่นแหละครับ ผิวแตกขาแตก ริมฝีปาก แต่ก็จะทนๆกันไปครับ ใครมีน้ำมันอะไรที่พอทาแล้วให้ความชุ่มชื้นก็เอามาทาครับ น้ำมันมะพร้าวก็มีครับบางคนถ้าหาได้ เผลอๆผมได้ยินว่าบางคนเอาแม้กระทั่งน้ำมันหมูครับ <laughs> เอามาทาครับ เพื่อให้ผิวไม่แตกครับ เพราะว่าผิวแตกแล้วมันจะคันแสบทรมานครับประมาณนี้ครับ ผมเผามะเขือไว้ครับ มะเขือม่วง โม้เพลินครับ จากมะเขือม่วงกลายเป็นมะเขือสีดำไปแล้วครับ <laughs> เป็นมะเขือม่วงที่เก็บมาจากต้นนั่นครับ ที่ปลูกไว้ในกระถาง ต้นละลูก ไม่ใช่ต้นละลูกสองลูกครับ ก็คือต้นละลูกนั่นแหละครับ ก็หน้าหนาวก็เผามะเขือกินครับ มะเขือเผาครับ ก็อร่อยครับ มะเขือยาวเผา แต่ว่าถ้าเป็นคำเปรียบเปยสำหรับท่านผู้ชายถ้าพูดว่ามะเขือเผาก็จะแสลงใจซะหน่อยครับ <laughs> นี่ครับถ่านก็ดีครับ น่าจะหลังจากเผามะเขือ หลังจากที่ทำมะเขือเผาเสร็จก็อาจจะต้องหาอะไรมาย่างครับ หน้าหนาวครับก็จะอยู่ใกล้กองไฟ อยู่ใกล้เตาไฟก็จะอบอุ่นดีครับ ผมตื่นมาตอนเช้าจริงๆแล้ว ที่เคยผ่านมาตามแถวอีสานเขาต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้ครับ ตั้งแต่ตี 4ตี 5ครับ บางคนทนนอนหนาวไม่ไหวก็ลุกขึ้นมาก่อไฟผิงดีกว่าครับ ดีกว่าไปนอนโคตรอยู่ครับ แต่ตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลงครับ ผมก็ตื่นสายครับ แล้วก็มาก่อไฟแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ครับบรรยากาศ อยู่ใกล้กองไฟก็ไม่ร้อนครับ มือก็อบอุ่นครับ ถ้าปกติถ้าเป็นหน้าร้อน ก็อยู่แบบนี้ไม่ได้ครับ ก็คืออยู่ใกล้กองไฟก็จะเหงื่อชุ่มแล้วครับป่านนี้ ไฟแรงดีครับ หอมครับกลิ่นหอมครับ หอมแบบมะเขือเผานั่นครับ ผมก็จะราไฟไว้ก่อนครับ ก็คือ เอามะเขือออกไปห่างๆ ความร้อนนะครับ เอาไว้ริมๆครับ เขาจะได้ไม่ไหม้ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นก่อนครับ เดี๋ยวต้องรีบมาจัดการเพราะว่าเดี๋ยวถ่านจะหมดก่อนครับ เสียดายถ่านครับ ไหนๆได้ก่อแล้วครับ กว่าจะก่อได้ก็ลำบากพอสมควรครับก่อไฟทุกวันนี้ เพราะว่าความเชี่ยวชาญของเราก็เริ่มจะลดน้อยลงครับ ไม่ค่อยได้ก่อไฟครับ ทุกวันนี้ใช้เตาแก๊สก็เลยสะดวกสบายครับ ก็หลงหลงลืมๆครับในการก่อไฟครับ ก่อไฟทีหนึ่งต้องเอาให้คุ้มครับ พอก่อติดแล้วก็ต้องหาอะไรมาทำหลายๆอย่างครับ กว่าที่ถ่านจะมอดครับ ผมก็ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้ในสวนนั่นแหละครับ ก็พาเดินดูบรรยากาศ คร่าวๆกันครับ ตรงนี้ก็เป็นพริก พริกเม็ดกลมๆครับ พริกหยวกหรือว่า พริกหวานครับประมาณนี้ครับ ผมก็ สับสนชื่อพอสมควรครับ แล้วก็มะเขือเทศตรงนี้เมื่อวานผมก็ เด็ดไปกินแล้วครับ2ลูกครับ ลูกที่สุกครับ ผมก็จะค่อยๆทยอยเก็บผลผลิต ที่ได้เอาไปกินครับ เวลาเดินผ่านเจอ ผลผลิตตรงไหนที่ กินได้ก็จะเก็บไปกินครับ เหมือนแตงครับนี่ครับ ผมก็เดินผ่านแตงครับ เมื่อวานเล็งไว้แล้วครับ แตงกวาครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์เขาเป็นแบบนี้ เองหรือว่าเป็นที่ พอปลูกที่สวนผมแล้วเขาออกมาเป็นลูกแบบนี้เองครับ เป็นลูกกลมๆครับ ความจริงแตงกวาน่าจะยาวๆครับ แต่ว่าพอผมเอามาปลูกในกระถาง ก็จะลูกกลมๆป้อมๆครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็กินได้ครับ เคยปลูก ที่ทำแปลงตรงนู้นครับ ที่รื้อออกมา ทั้งถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาก็ ลูกยาวสวยดีครับ ก็ได้กินจนเบื่อนั่นแหละครับ ติดใจ แต่ว่าก็ย้ายมาปลูกลองปลูกในกระถางครับ เห็นเขาปลูกแล้วได้ผลก็ มาทำดูครับ ก็ได้ผลเหมือนกันครับ ก็คือ ลูกออกมา กลมๆอ้วนๆป้อมๆครับ น่ารักดีครับ มะละกอผมก็เก็บไป กักตุนไว้หลายลูกครับ ลูกที่ จะสุกครับ ก็ค่อยๆทยอยกินครับ ส่วนผักกาดขาว ก็ยังอยู่แค่นี้ครับ จะโตก็ไม่โตครับ จะ เป็นอะไรก็ไม่เป็นครับ <laughs> อยู่ให้แบบนี้แหละครับ พอได้ชื่นใจครับ พอได้มองเป็นสีเขียวๆครับ อันนี้ก็เป็นต้นไชเท้าครับ ก็เริ่มโต เหลือมะเขือยาวลูกใหญ่ไว้ลูกหนึ่งครับ เอาไว้เซอร์ไพรส์ภรรยาครับ ส่วนลูกเล็กๆคดๆงอๆผมก็เอาไปย่างไฟกินครับ ดอกดาวเรืองก็ทนดีครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ซื้อมาเอาไว้ดูครับ ประดับในสวนครับสีเหลืองๆก็ น่าจะหลายอาทิตย์แล้วครับ แล้วก็ดอกเดซี่ ก็ไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ครับ พอมาอยู่กับผมก็ดอกไม่ค่อยเยอะครับ อยู่ที่ร้านก็ละลานตาไปหมดครับ สลัด ก็น่าจะ ต้องบอกว่าเริ่มโตครับ เราจะได้มีกำลังใจครับ <laughs> เขาก็ยังเขียวอยู่ครับ มะเขือเทศ ก็จะ ต้นใหญ่ขึ้นครับ อวบขึ้นครับ หันมาทางนี้ก็ ตรงนี้เป็นสวนสลัดนั่นแหละครับ ส่วนมาก แล้วก็แรดิชเริ่มจะโตครับ กะหล่ำปลี ก็อยู่แค่นี้ครับ พริก ต้นก็น่าจะเต็มที่ก็คงโตได้แค่นี้ครับ แต่ว่ามีลูกครับ สวยๆครับพริกสีขาวๆครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพริกอะไรครับ รู้แต่ว่าเป็นพริกครับชื่อพันธุ์ก็ลืมๆไปแล้วครับ กระเจี๊ยบตรงนี้เหลืออยู่ต้นเดียวครับ แล้วก็ลูกก็ เป็นกุดๆยังไงไม่รู้ครับแต่ก็กินได้ครับผมไม่ซีเรียสครับ ผลผลิตในสวนผมเก็บกินหมดนั่นแหละครับ ถ้าหนอนไม่กินหมดไปเสียก่อนครับ ตรงนี้สังเกตดูก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับก็คือ เป็นมะเขือเทศที่ย้ายมาจากตรงหน้าบ้านครับที่ต้นเขาเริ่มโต ภรรยาเขาก็ย้ายมา แทนตรงนี้ครับแทนต้นกระเจี๊ยบนั่นแหละครับปกติแนวนี้ก็จะเป็นแนวของต้นกระเจี๊ยบครับ แล้วก็มะเขือ ยาวสีม่วงนั่นครับตอนนี้ก็แทนที่ไปด้วยต้นมะเขือเทศครับ ผมสังเกตเห็นว่า ถั่วฝักยาวที่อยู่หน้าบ้านก็ มาอยู่ตรงนี้ครับเป็นถั่วพุ่มครับ ถั่วพุ่ม ที่เป็นถั่วฝักยาวนั่นครับผมก็พูด ไม่ค่อยชัดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไฟเริ่มจะมอดแล้วครับเสียดายครับเดี๋ยวผมต้องเดินไปดูไก่กันครับ เดี๋ยวค่อยมา ย่างหาอะไรมาย่างครับ นี่ครับต้นกระเจี๊ยบที่ รื้อมาจากต้นตรงที่เอาต้นมะเขือเทศมาแทนเมื่อกี้ครับ ก็มากองสุมไว้ตรงนี้ครับ ตอนแรกเขาว่าจะขนเข้าไปในนู้นแต่ว่า ผมยังไม่พร้อมครับก็เลยเบรกไว้ก่อนให้เขาวางไว้บริเวณนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะ จัดเองครับเพราะว่า ต้นไม้ที่ โรยลาแล้วก็เริ่มจะเหี่ยวเฉาเริ่มจะ หมดสภาพเขาก็จะขนย้ายมาให้ผมครับนี่ครับกระเจี๊ยบเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บกินครับกระเจี๊ยบมีประโยชน์ครับ ที่ดูมาเขาบอกว่าใครเป็นโรคเบาหวานก็จะช่วยซึมซับน้ำตาล ได้ครับเพราะว่ากากใยเขาเยอะครับ ทำให้ น้ำตาลลด ประมาณนี้ครับแต่ก็ต้องกินให้ปริมาณที่พอดีครับ ที่เหมาะสมนั่นแหละครับ นี่ครับกระเจี๊ยบเขียว ผมก็ปลูกแต่พืชผักที่มีประโยชน์กับร่างกายทั้งนั้นครับ ส่วนมะเขือ ตรงนี้เดี๋ยวต้องตัดครับเพราะว่ามีรอยหนอนเจาะครับมะเขือยาว ก้าวข้ามสแลนตรงนี้ไปก็เป็น เล้าไก่แล้วก็สวนผักส่วนตัวผมนะครับมะเขือ ไข่เต่าสีม่วงก็มาอยู่นี่ครับเดี๋ยวต้องก็เก็บทยอยกินกับน้ำพริกนั่นแหละครับ เวลามีน้ำพริก สวนผักส่วนตัวผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เคย พาดูทุกวันครับ เข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับ ส่วนมะเขือเทศตรงนี้ก็ยังมีอยู่ลูกเดียวครับ ยังคงเส้นคงวาครับ มะเขือเทศที่ปลูกใหม่ตรงนี้ไก่ก็ชอบมากินใบครับ ไม่เหลือให้ได้ปรุงอาหารเลยครับ ตอนนี้เหลือแต่ต้นโดเดครับ ส่วนกระถางนี้ยังมาไม่ถึงครับ ไก่ยังกินไปไม่ถึงครับ <laughs> ก็คือก็ค่อยๆทยอยกินครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เผลอหน่อยเขาก็มากินครับ แตงก็มีแต่ดอกครับ แตงแคะผมครับ ส่วนไก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็คงต้องมาทำให้เรียบร้อยขึ้นครับ เดี๋ยวผมคิดว่าจะย้ายประตูตรงนี้ครับ เอามาไว้ด้านนี้ครับ จะได้กว้างๆขึ้นครับ เพราะตรงนี้ติดต้นมะม่วงครับ วางแนวผิดไปครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แก้ได้ครับ แค่ตัดตะข่าย ย้ายมาเปิดช่องตรงนี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็ยึดตรงนี้ให้ดี เมื่อวานตอนเย็นผมก็มาเก็บไข่แม่กุมภาไป1ใบครับ เขาไข่เพิ่มครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาเติมข้าวเปลือกแล้วก็น้ำแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้ก็คงยังไม่ปล่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำอะไรอีกหลายอย่างครับ ไม่มีเวลาดูแลครับ เดี๋ยวไปวุ่นวายกับสวนผักภรรยาก็จะมีปัญหาครับ ส่วนน้องเมย์ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เย็นๆหรือว่าเวลาผมอยู่มีเวลาดูแลก็จะปล่อยเขาออกมาครับ ออกมาเดินเพ่นพ่านในสวนนี่นะครับ นี่ครับผมทำกรงเหล็ก เมื่อวานตอนเย็นเลิกงานมาก็มาดัดเหล็กเส้นครับ ตัดเหล็กเส้นมาทำก็ตัดสินใจแล้วครับ น้องเมย์ก็คงได้ต่อระเบียงบ้านระเบียงห้องนอนออกมาเหมือนพ่อโจ้นกับแม่กุมภานะครับ จะไม่ได้มีพื้นที่กว้างๆครับ ได้เดินเหินครับ ก็ทำไม่ยากหรอกครับทำง่ายๆเอาเหล็กเส้นมาดัดเป็นโครงสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวต้องเอาลวดมามัดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ตั้งไว้ หาอิฐก้อนเดิมนั่นแหละครับ ที่รื้อออกในแนวพวกนี้ครับ เอาไปวางกั้นขอบแบบนี้ครับ ก็จะกระชับเข้าไปอีกหน่อยครับ ไม่ได้กว้างออกมาคุมบริเวณพื้นที่ต้นน้อยเอ้ยไม่ใช่ต้นฝรั่งแล้วก็ต้นมะม่วงเหมือนเดิมครับ ก็จะจัดการง่ายขึ้น แต่ว่าสวนเอ้ยไม่ใช่เล้าไก่เขาก็จะเล็กลง แต่ว่าก็มีพื้นที่เดินเหินครับ เขาครอบครัวเล็กๆครับ ก็คงอยู่ได้ครับ มีหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีระเบียงออกมาเป็นที่เดินรับแขกประมาณนี้ครับ ก็อยู่ได้ครับ แต่ว่าห้องน้ำก็ไม่จำเป็นครับไก่เขาก็คงถ่ายตรงไหนก็ได้ครับ โดยทั่วไปเขาก็ไม่ต้องเข้าห้องน้ำครับไก่ <laughs> ก็เลยสบายไปครับ ไม่ต้องทำห้องน้ำครับ มีแค่ห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกห้องเดินเล่นก็พอครับ เดี๋ยวแนวนี้ที่รกๆก็จะมาจัดการให้โล่งแล้วก็อาจจะหาดอกไม้สวยๆมาปลูก แล้วก็จัดสวนตรงนี้ ให้ดูดีขึ้นครับ ให้โล่งขึ้นประมาณนี้ครับ ตามความคิดของผมครับ ก็จะพยายาม จัดแต่งต่อเติมไปเรื่อยๆครับสวนผม จัดแต่งไป ให้ดูดีขึ้นนั่นแหละครับ สวนฝรั่งก็ ปล่อยให้ลูกเน่าเต็มไปหมดครับ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาจัดการครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ต้นเขายังอยู่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแลครับ ตามความคิดที่ วาดหวังไว้ก็จะทำสวนให้ โล่งขึ้นสะอาดขึ้น สวยงามขึ้นนั่นแหละครับ เอาไว้เป็นที่พักผ่อนเอาไว้เป็นที่ เดินเล่นของเรา ในวันเวลาที่เรา ว่างๆได้อยู่บ้านครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ก็รอเวลามาตลอดหน้าฝนครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนก็ เว้นช่วงไว้ครับ ไม่ได้เข้ามาทำเพราะว่าทำอะไรไม่ค่อยถนัดเชื่อแช่ครับ ตอนนี้ได้โอกาสของเราครับพอเข้าสู่หน้าหนาว เราก็ได้ทำได้เต็มที่นะครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนและต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ